เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ MadamPam ก็จะมาสอนวิธีทำผมง่ายๆทำได้ด้วยตนเองได้ง่ายๆนะจ๊ะน้องจ๋าไม่ต้องไปถึงหน้าปากซอยแล้วนะคะเพราะร้านทำผมเนี่ยคนเยอะเหลือเกินใครที่มี hairpiece แบบนี้นะคะก็ไปตามหากันได้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันทำผมด้วย hairpiece ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย hairpiece ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันทำผมยังไงได้บ้างนะคะนอกจากแบบว่าจะปล่อยผมอะไรหวานๆแล้วพยายามหาที่ใกล้เคียงกับสีผมนะคะจะได้ไม่โป๊ะนะคะตรงแรกเนี่ยเราจะมาทำกันก่อนแต่ว่าอุปกรณ์ที่เรามีก็คืออะไรบ้างคะนี่เลยค่ะสเปรย์ฝุ่นหวีกิ๊บและหนังยางนะคะกิ๊บดำนะคะเขาเรียกว่ากิ๊บปุ่มนะคะคุณสามารถไปตามหาซื้อกันได้นะคะและสำหรับทรงนี้นะคะคุณสามารถทำได้ถ้าผมคุณในยาวประบ่าหรือผมไม่ได้ยาวเหมือนแพมหรือผมค่อนข้างบางแนะนำค่ะทำได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าสั้นเสมอหูนี่ใส่วิกครอบเลยค่ะจบนะคะรู้เรื่องก่อนอื่นนะคะท่านผู้ชมขาหยิบหวีขึ้นมานะคะถ้าใครเนี่ยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับผมบางหัวไม่ทุยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถยีผมช่วยได้โดยการแบ่งผมนะคะนี่ อย่างนี้นะคะดูนะแบ่งอย่างนี้เก็บไว้ก่อนนะคะปอยข้างหน้าซึ่งถามว่าจะเก็บไว้ทำไมคะปอยข้างหน้าเนี่ยหลายคนก็คงไม่รู้นะคะถ้ารู้ก็คงจะทำกันไปแล้ว <laughs> เอากิ๊บหนีบแบ่งไว้ค่ะนี่แบ่งไว้อย่างนี้นะคะซึ่งถ้าใครจะแสกกลางหรือแสกข้างเนี่ยก็แล้วแต่นะคะแต่ข้างหน้าเนี่ยแสกผมไว้อย่างนี้แล้วใช้กิ๊บนะคะตอนนี้มีแมวยักษ์มาอีกแล้วค่ะ1ตัวค่ะ หางบางคนดูโลกนี่ติดกิ๊บไปอย่างนี้นะคะแล้วแบ่งผมค่ะเอาเร็วๆนั่งดีๆนั่งดีๆและสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าหน้าใหญ่แล้วก็หัวไม่ทุยนะคะวิธีค่ะนี่ใช้หวีตักมาทีละช่ออย่างนี้นะคะแล้วยีไปให้ถึงโคนค่ะทีละช่อนะคะอย่างนี้ไปจนถึงกลางหัวนี่อย่างนี้ใช้หวีตักทีละช่อนะคะอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นตวัดไปค่ะแล้วใช้สเปรย์ฉีดผมฉีดเพื่อให้ผมอยู่ทรงนะคะท่านผู้ชมขาและตรงนี้เนี่ยเราก็หวีเบาๆไปแล้วหลังจากนั้นด้านข้างค่ะก็จับมาทีละช่อเช่นเดียวกันค่ะนี่อย่างนี้นะคะจะฟูมากฟูน้อยยีไปเลยค่ะเน้นยีตั้งแต่แบบว่าให้อยู่ที่โคนผมเป็นหลักเน้นยีที่โคนผมเป็นหลักค่ะ แล้วก็หวีหวีไปอย่างนี้แล้วฉีดสเปรย์ค่ะถ้าใครยีไม่ขึ้นนะคะฉีดสเปรย์ก่อนแล้วก็ค่อยยีนะคะนี่ ดูสิคะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วยีไปให้รอบตรงนี้เลยค่ะและหลังจากที่เรายีเสร็จแล้วนะคะไม่เกี่ยวอะไรกับผมข้างหน้าเรามาดูค่ะนี่หวีไปเรียบร้อยตีไปนะคะแล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดเบาๆค่ะเพื่อให้ผมจัดทรงได้ง่ายขึ้นนะคะใครที่ไม่ชอบจากผมเนี่ยใช้สเปรย์แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมมันช้าขึ้นและหลังจากนั้นค่ะใช้นิ้วแสกตรงบริเวณท้ายทอย <laughs> นะคะนี่แสกอย่างนี้ แล้วพอหลังจากนั้นบิดเก็บขึ้นมาค่ะแล้วใช้กิ๊บตัวใหญ่ๆเนี่ย แปะติดไปตรงนี้พอหลังจากนั้นค่ะเตรียม hairpiece มานะคะ Hairpiece หายไปไหนเนี่ย เราก็จะเห็น hairpiece อย่างนี้นะคะแล้วมันจะเป็นแป๊กๆอย่างนี้แล้วติดไปค่ะบริเวณท้ายทอยอย่างนี้ ตรงแสกผมเนี่ยแหละค่ะ ติดไปอย่างนี้ แล้วกดไปนะคะแล้วก็ปล่อยผมค่ะ ปล่อยผมแล้วก็ปล่อยทับออกมาเฮ้ยง่ายไปไหม MadamPam นี่แหละค่ะอันนี้ถ้าใครจะทำทรงปล่อยๆเนี่ยก็อย่างนี้ก็ได้นะคะมันก็จะได้แล้วอ้าวและหลังจากนั้นค่ะปล่อยผมมวยข้างหน้า ทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะคะ MadamPam ก็เรามาสอนให้ดูไม่ยากนะคะ <laughs> มาสอนให้ดูไม่ยากแล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำทรงปล่อยเนี่ยข้างหน้าเราก็ดัดลอนๆนิดนึงก็ได้แล้วนะคุณขาเราจะมาใช้หนังยางนะคะนี่ใส่ไปกับกิ๊บนะคะเอากิ๊บใส่ที่หนังยางอย่างนี้2อันค่ะดู มันจะลำบากหน่อยแหละมีแมวนั่งอยู่บนตักนะคะทุกคนนะคะก็รวบมาอย่างนี้ค่ะ แล้วใช้กิ๊บติดข้างนี้ แล้วโยงมาข้างนี้ตรงบริเวณท้ายทอยนะคะ แล้วลูบอย่างนี้นะคะ แล้วหันหน้ากลับมา MadamPam คะทำไมสมองทุยอย่างนี้ล่ะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราแสกกลางเนี่ยเราก็ยีผมข้างหน้าทีละช่อค่ะอันนี้ทำผมแบบว่ารับปริญญาได้เลยนะคะท่านผู้ชมขาอายีไปค่ะยีจากด้านในก่อนนะคะแล้วก็ฉีดสเปรย์แล้วก็ยีอีกชั้นหนึ่งค่ะ อย่างนี้ แล้วก็ฉีดสเปรย์ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เหลือปอยข้างหน้าเราก็เหลือไว้ได้นะคะ อย่างนี้ยีไปนะคะถามว่าไม่ต้องยีล่ะคะไม่ยีก็ได้ใช่ไหมคะได้ค่ะเรื่องของมึงค่ะ <laughs> แล้วพอหลังจากนั้นค่ะเราก็หวีนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแล้วใช้สเปรย์ฉีดไปค่ะแล้วจับช่อข้างหน้านะคะ อย่างนี้แล้วก็รวบไปข้างหลังปิดหนังยางค่ะบิดเล็กน้อยแล้วใช้กิ๊บดำที่มีนะคะ ติดไป แล้วหลังจากนั้นถามว่าทำไมต้องใช้หวีอย่างนี้เราก็ใช้หวีเนี่ยแหละค่ะดึงขึ้นมา เป็นไงเห็นไหมนี่คือการเก็บผม นะได้ผมยาวแล้วนะจ๊ะทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราฉีดสเปรย์ทับไปก่อนนะคะเพื่อความเป๊ะนะน้องนะดูนะคะแล้วถ้าผมเนี่ยเราจะปล่อยจะงอยมาก็ได้นะเพื่อดูความเด็กๆนะคะหรือว่าจะเก็บหมดก็ได้ถ้าอยากได้เป๊ะให้เก็บหมดข้างหน้าเนี่ยจะแสกข้างหรือแสกกลางก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะแบ่งผมเป็นสองข้างอย่างนี้นะคือสวยแล้วนะน้องนะบางทีเนี่ยก็ไปงานอย่างนี้ก็ได้สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะได้ทรงแบบว่าเฮ้ยทำไปรับปริญญานะคะหรือว่าแฟนคลับคนไหนที่เป็นนางพยาบาลอะไรอย่างนี้คุณก็หวีไปอย่างนี้ แล้วถักเปียเลยค่ะแบ่งเป็น3ช่อค่ะถ้าใครถักเปียไม่เป็นนะคะเลิกล้มความคิดที่จะทำทรงผมค่ะจบข่าวนะคะอวสานค่ะดูแบ่งผมเป็น3กอนะคะเท่าๆกันค่ะแล้วคราวนี้จะได้ไม่ต้องบ่นนะคะ MadamPam ไม่เห็นสอนทำผมบ้างเลยอะคะนี่สอนแล้วนะคะทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถักเปียค่ะอย่างนี้รัดให้แน่นไปเลยแล้วผมจริงกับผมปลอมเนี่ยก็จะเข้ากันนะคะแล้วถ้าใครแบบว่าอยากเป็นพจมานสว่างวงก็ว่าไปนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างนะคะเอาล่ะและนี่นะคะก็คือการถักเปียเสร็จแล้วอ่ะเห็นความแตกต่างของทั้งสองข้างไหมคะเปียนี้จะดูใหญ่กับเปียข้างนี้ใช่ไหมคะดังนั้นค่ะเราดึงเปียนะคะนี่ก็คือเขาเรียกเปียดึงนะคะดึงให้พองๆใหญ่ๆค่ะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะนะน้องนะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะสลับซ้ายขวาค่ะดึงอย่างนี้ เราก็จะได้เปียที่เส้นใหญ่แล้วก็อวบมากยิ่งขึ้นนะคะจะได้ balance กันใครที่บอกว่ามีปัญหาผมน้อยผมบางเนี่ยใช้ hairpiece แล้วนะคะคุณก็จะสามารถทำผมได้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะอย่าเลียนแบบ MadamPam นะคะทำผมไม่ต้องดูกระจกอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> นี่ฉีกไปอย่างนี้ค่ะฉีกให้เท่ากับน้ำหนักตัวเราอะค่ะบางทีเนี่ยผมเล็กแล้วมันหน้ามันก็ใหญ่นะคะแล้วเราก็ใช้สเปรย์ค่ะฉีดไปค่ะทั้งสองข้างเห็นไหมแค่นี้เองแล้วพอหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเปียสวาดของเราเนี่ยมาทำอะไรกันมาดูกันนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะรับปริญญาอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องปล่อยผมไอ้ตรงนี้มานั้นอันนี้ก็เก็บไปนะคะเดี๋ยวลองเก็บก่อนให้ดูก่อนละกันนะน้องนะก็หวีขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ฉีดสเปรย์ค่ะเพื่อที่จะให้มันอยู่ทนอยู่นานนะคะแต่อย่าฉีดจนเปียกเกินไปนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สวยนะคะฉีดก่อนตรงนี้ไปรับปริญญาก็ได้เป็นนางพยาบาลก็ได้นะคะเสยขึ้นมาอย่างนี้แล้วพอหลังจากนั้นนะคะคุณก็ใช้ผมนี่แหละค่ะนี่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใช้อย่างนี้ค่ะทับไปทับมาเลยค่ะอย่างนี้นะคะแล้วพอหลังจากนั้นค่ะติดกิ๊บค่ะ เอาเปียเนี่ยมาติดกิ๊บข้างหลังโดยการติดกิ๊บซ่อนนะคะ ก็จะมีความเปียนะคะอย่างนี้ แล้วถ้าใครเนี่ยชอบเป็นมวยสูงอ่ะฟาดขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะแล้วผมเนี่ยแอบไว้ข้างใน ติดกิ๊บค่ะจะ4-5 ตัว100 ตัวก็ได้ค่ะติดไปเลยค่ะหัวกระบาลคุณค่ะติดไปเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นมวยสูงนะคะใช้จิตสัมผัสดูค่ะว่าตรงไหนมันหลุดมันลุ่ยหรือเปล่าเทคนิคนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผมน้อยผมบางอะไรอย่างนี้นะคะโดยการใช้ hairpiece เนี่ยเป็นตัวเชื่อมนี่อย่างนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งทรงฉีดสเปรย์หน่อยๆ ข้างหน้าเนี่ยจะแสกกลางก็ได้หรือแสกข้างก็ได้นะคะนี่ดูสิคะ รับปริญญาได้แล้วค่ะดูสิคะสวยไหมคุณวิทย์สวยไหมคะ
สวย
เนี่ยดูสิเอะอะอะไรก็สวย เสร็จไปแล้วทรงที่หนึ่งนะคะ แล้วเปิดหน้าผากไม่มั่นใจทำยังไงดีคะ MadamPam ขานี่เลยค่ะ hair shadow ค่ะ1ชิ้น300 บาทนะคะซึ่งของ MadamPam แตกแหลกละเอียดหมดแล้วค่ะแมวทำหล่นก็บี้ไปนะคะแล้วก็แต้มหน้าผากค่ะแล้วก็ทำให้มันโค้งแล้วก็ปรับรูปหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราจะบอกไว้เลยว่า1ชิ้น300 บาทเนี่ยคุ้มมากค่ะแม่ขาดูนี่เห็นปะ เลอะเลยไหมล่ะแล้วจะต้องถามแน่นอนว่ามือ MadamPam ไปทำอะไรนะคะใช้คุณวิทย์ไปยกกระเป๋าค่ะคุณวิทย์ช้าค่ะเสียเวลาอี MadamPam ไปยกเองค่ะตอนนี้แขนเดาะไปเรียบร้อยแล้วนะคะเจ็บ1 สัปดาห์แล้วยังไม่หายเลยค่ะคุณขาดูเห็นไหมสวย เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนแสกกันเป็นแสกข้างกันบ้างเพราะหลายคนบอกว่า MadamPam คะหนูหัวเถิกค่ะหนูไม่พร้อมอะไรอย่างนี้อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราแสกข้างกันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่กับผมเปียที่อยู่กันในทรงเดิมค่ะเอาล่ะและคราวนี้ถามว่าจะทำยังไงดีคะ MadamPam จะได้ทรงต่อไปค่ะขอเรียกฉายาทรงนี้ว่าทรงสังกุงสูงสุด <laughs> นี่เอามาพาดอย่างนี้เลยจ้ะท่านสังกุงสูงสุดค่ะ งานท่านสังกุงก็มานะคะเดี๋ยวเหน็บๆก่อนผมหลุดเมื่อกี้ไปคุยตะกุยตะกาย พาดมาเลยค่ะอย่างนี้นะคะเราจะดึงผมให้แบบว่ากระจุยขนาดไหนก็ได้นะคะนี่เปียก็จะเปียเป็นไฮโซโบใหญ่นิดนึงนะคะธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำค่ะถ้าคนทักหรือหมาเห่าเนี่ยถึงจะจำได้นะคะดูดึงไปค่ะอ้าวดึงเยอะเกินชิบหายอีกเอาเข้าไปก็ให้มันยุ่งยุ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยเทสวัยรุ่นนะน้องนะอะไรอย่างงี้ไงดึงดึงอย่างงี้ก่อนอื่นนะคะล็อกตรงนี้ก่อนเลยนะคะด้วยกิ๊บดำค่ะ ถ้าใครแบบอยากมีปอยหวงปอยหวานอะไรก็ค่อยดึงกันมาทีหลังนะคะนี่หลายคนสงสัยไงว่าอุ้ยเขาทำกันได้ยังไงอะครับเปียล้อมหัวขนาดนี้ hairpiece ค่ะอยู่ที่350นะคะมาทำแบงค์ค้าซื้อหน่อยค่ะไม่ได้ขายนะคะอีน้องกายเขาขายค่ะติดไปอย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้โดอยู่ใช่ไหมกดค่ะแล้วใช้กิ๊บล็อกนะคะเห็นไหมเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างและอีกข้างล่ะคะ MadamPam อีดอกก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ฟาดไปนะคะให้ทับกับผมตรงนี้มันง่ายนะคะคุณขาง่ายนิดเดียวเองจริงแค่แบบว่าซื้อไอเนี่ย hairpiece น่าจะอยู่ที่ประมาณ350ต่อ1ชิ้นนะคะคุณก็สามารถที่จะสวยได้ไปงานได้นะคะรับปริญญาก็ได้มีผัวก็ได้นะคะทำอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ค่ะไม่ผิดค่ะเรื่องของกูค่ะอย่าเสือกนะคะหรือว่าจะทำไปทำงานก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีเวลาทำแล้วก็รักสวยรักงามนี่อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้วท่านสังกุงสูงสุดค่ะขออัญเชิญท่านสังกุงนะคะมาสิง MadamPam ค่ะแล้วตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าใช้ยางสีดำเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันเนียบกว่าหน่อย เห็นไหมหลายคนบอกว่ามันต้องใช้อะไรทำยังไงล่ะคะนี่แหละค่ะทำอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมขาเนี่ยดูอย่างนี้แล้วก็ดึงผมตรงนี้ให้ฟุ้งๆนิดนึงจับมาทีละช่อจับยังไงให้สวยใช่ไหมคะฉีดสเปรย์ไปก่อนให้มันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อยอยากจะฟุ้งอยากจะทำยังไงทำเลยค่ะเอาที่สบายใจค่ะแต่พอฉีดเนี่ยมันจะแบบว่าจับออกมาได้เป็นขยุ่มขยุ่มสวยดีอะไรอย่างนี้นะน้องนะถ้าอยากเด็กก็ไปปล่อยล่วงๆมาหน่อยดึงปลอยหวานตรงนี้มาอีกนิดนึงมีจอนหูตรงนี้นิดนึง เหมือนสาวเกาหลีสาวเกาหลี นี่ดึงมาแล้วก็ฉีดสเปรย์ใส่มือ ลูดค่ะแบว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 นะแม่นะเนี่ยดึงมาที่เป็นช่อๆค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ดูกระเซาะกระเซิงนะคะฉีดสเปรย์ใส่มือค่ะแล้วก็ลูบไปที่ผมค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้เองคุณขาง่ายมากดูไอเปียลุยๆนี่ใช่ไหมก็ยัดเข้าไปในเปียนั่นแหละค่ะถ้าลุยมากอย่างเงี้ยฉีดสเปรย์ทับไปหน่อยถ้าลุยมากเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้แบบที่ม้วนผมเกลียวๆเนี่ยมาม้วนผมตรงนี้ได้เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะมันก็จะดูแบบเฮ้ยปอยหวานสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยดูสิคะท่านจังกุงสูงสุดค่ะมาสิงสู่แล้วค่ะ อ่ะดู เฮ้ย คือได้นะน้องนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเขาเรียกว่ากิ๊บหรือโบหรืออะไรก็แล้วแต่อะถ้าจะติดโบอะก็ติดไป อ่ะไฮโซโบใหญ่ไปอีกอ่ะหรือจะเป็นกิ๊บมุกหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าถ้าไม่ติดเนี่ยเปลือยๆเนี่ยก็สวยดีนะคะ เป๊ะเวอร์ ตอนนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าเราก็มาสอนกันทำผมง่ายๆกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะแค่คุณมีสเปรย์หวีกิ๊บดำแล้วก็ hairpiece นะคะหลายคนเนี่ยซื้อมาเนี่ยแบบพังๆเนี่ยทำยังไงดีคะ MadamPam หวีสางๆค่ะแล้วก็ถักเปียค่ะจะขดตรงไหนบนหัวก็ได้อะดูตรงนี้ สวยจะตายนะคะพร้อมไปทำงานแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราจะได้สวยไปด้วยกันนะคะเพราะอะไรคะเพราะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็ดีนะคะกด love มารัวๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ